สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ วันนี้วันที่เจ็ดครับผมกพสองห้าหกห้าครับ กับวันทำการของพวกเราวันนี้ จะมาสรุป ยอดขายของวันนี้ครับผม ยอดขายและกำไรฮะคุณด้วยนะ วันนี้เราขายได้อยู่ที่หนึ่งห้าสี่สี่ศูนย์ครับวันที่เจ็ดเดือนสอง สองพันยี่สิบสองครับ นะฮะเปิดร้านโดยคุณยุพวรรณวงศ์วัฒนชัยครับ เงินสดในร้านก็ไม่เงินสดเยอะนี่ หนึ่งสี่สามสามเจ็ดครับ เนี่ยวันนี้ครับแล้วก็ เงินทอนอยู่ สามพันสามร้อย บาทครับผมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสาม บาทครับผม คูปองเงินน่าจะหมดแล้วเนาะ คูปองหมดแล้วครับนี่ฮะ ก็ถือว่ายอดยังพอไปได้ครับหนึ่งห้าสี่สี่ศูนย์ครับผม กับวันที่เจ็ดของพวกเราครับ ก็ โอเคนะครับผมเนาะยอดขนาดนี้ฮะสินลูกค้าเข้าช่วงเย็นๆเมื่อกี้ผมเนี่ย สินค้าก็ เราก็เติมเรื่อยๆครับ โอ้พนักงานเติมสินค้าแล้วครับช่วงจะเลิกงานครับล่วงช่วงก่อนจะปิดร้านครับ นี่ฮะลูกหลานครับ ก็เป็นพนักงานนะครับช่วยกันขายครับผม เดือนนี้ก็น่าจะไม่ได้กำไรครับเดือนนี้น่าจะให้ค่าพนักงานครับหรือว่าถ้าไม่ได้กำไรจริงก็เซ็นไว้ก่อนครับเนาะ <laughs> นี่สินค้ามาครับเต็มเอียดเลยครับกับน้ำมันพืชครับ หกสิบสองบาทครับผมทับทิมครับผม มรกตหกสิบสามครับ นะฮะ เกสรหกสิบบาทครับถูกมากมากครับผมน้ำมันปาล์มคุณภาพครับ กราเกสรครับผมหกสิบบาทครับ ถือว่าถูกมากนะครับผมเนาะ นี่ฮะสินค้าเข้าวันนี้ แล้วก็ น้ำมันกุ๊กขวดเล็กครับสิบเจ็ดบาทครับผมนี่ฮะ สินค้าเข้าเยอะแยะเลยฮะ ไอ้บัตรสวัสดิการรัฐหมดวันไหน คนละครึ่งอ่ะ แต่ว่าบางคนใช้เกือบหมดแล้วไหมบ่ นี่ฮะ บรรยากาศก่อนที่จะปิดร้านของพวกเราครับกับวันนี้ครับกับธีรทรการค้าครับผม เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับว่าอยากให้เพื่อนๆครับอัปเดตด้วยครับว่ายอดช่วงนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับแต่ยอดของร้านธีรทรการค้าสาขาบ้านโนนแดงเนี่ยคือได้แค่นี้ฮะ หมื่นห้าพันบาทครับ ถือว่ายอดไม่เยอะเนาะ ก็ถือว่าช่วงนี้อ่าเราก็ไม่ได้ ช่วงของบัตรหรือบัตรรูดก็เริ่มหมดนะครับเนาะทยอยหมดลงไปแล้วครับเหลือไม่เยอะครับเนี่ย บางท่านก็ซื้อเงินสดแล้วครับ แต่ช่วงสายเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันนี้จะขายได้น้อยมากครับ มาได้ช่วงเย็นนี่ฮะ พอได้มั่งครับช่วงเย็นครับ ไม่รู้ว่าเดือนนี้พวกเราจะทำยอดถึง กี่แสนครับถ้าสรุปสิ้นเดือนครับเนาะ ก็เลยอยากจะอัปเดตครับช่วงนี้ขออนุญาตนะครับไปว่ากันครับอยากอัปเดตให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมหรือท่านใดที่กำลังคิดจะทำร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ อยากให้เห็นรายได้จริงๆครับไม่ได้ว่าอัปเดตวันที่ ยอดสูงๆไม่ได้อัพวันที่เงินของ ประชารัฐเข้าหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าครับ แล้วอัปเดตว่ายอดสูงๆกันไม่ฮะผมก็จะอัปเดตทุกๆวันครับกับการทำงานพวกเราถ้าไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีธุระอะไรก็อยากจะทำ YouTube ทุกๆวันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของเราได้ชมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับผมเนาะ เนี่ย ไม่ว่ากันนะครับเนาะอยากจะทำอยากให้ดูกันเพลินๆครับดูกันแบบมีความสุขครับดูกันแบบ อ่าเปิดดูฟังเสียงก็ได้ครับถ้าไม่อยากเห็นร้านเราหรือเปิดดูแต่ สินค้าไม่อยากฟังเสียงก็ตามอัธยาศัยครับ ให้เห็นบรรยากาศช่วงเย็นๆช่วงก่อนจะสองทุ่มครับเพราะพวกเราปิดร้านอยู่ที่สองทุ่มครับ ชุมชนพวกเราก็ได้ประมาณนี้ฮะสองทุ่มก็จะเริ่มจะเงียบแล้วครับ ตอนนี้พนักงานก็เดินแกะ แกะอะไรแกะป้าย กระป้ายโปรครับเพราะว่าถึงวันที่เจ็ดใช่ไหมวันนี้เราปิดร้านก็ต้องแกะป้ายโปรออกครับเนี่ย ก็จะมีถึงวันที่นั้นที่นี้ฮะต้องเดินเช็คครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรครับต้องเอาใจใส่จริงๆครับต้อง ขั้นตอนต้องเอาใจใส่จริงๆฮะ นี่ครับผม แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราครับกับการได้เรียนรู้เรื่องระบบของถูกดีมีมาตรฐานครับถ้าพวกเรา อย่างอนาคตครับสามปีข้างหน้าพวกเราที่จะยกเลิกจะถูกดีหรือว่าไงเราก็สามารถที่จะทำเองได้ครับเนี่ยเรามีข้อมูลมีวิธีการทำถูกดีสอนเรามาหมดแล้วเนาะอันนี้พูดเฉยๆนะฮะแต่ <laughs> จริงๆแล้ว คงเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าหนึ่งฮะ เราไม่สามารถที่จะ รู้เรื่องสินค้ากันเต็มขนาดนี้เราไม่ได้สามารถที่จะมีความรู้เรื่องของการจัดหาสินค้าหรือเวลาพอที่จะไปซื้อสินค้ามาเติมให้เต็มร้านได้ครับ พวกเราก็จะ ซื้อแบบบ้านๆครับมาขายกับแบบบ้านๆนะครับสินค้าก็เลยไม่เยอะขนาดนี้ สินค้าบนถูกดีมีมาตรฐานครับในห้องนี้อยู่ประมาณหมื่นกว่ารายการฮะ ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ เรื่องสนุกครับเนาะเนี่ย <laughs> ลูกค้าผมก็มาซื้อขนมไงเนาะ ก็ลูกค้านี่คือ วันหนึ่งหลายรอบมากครับเด็กๆชอบครับเพราะว่า ถูกดีมาตรฐานไม่ใช่ว่าจะซื้อขายของ อ่าเนี้ยพวกเครื่องครัวเครื่องครัวเครื่องใช้ครับ ขนมยังเอาใจเด็กทั้งเชลเลยฮะ แผงซ้ายมือเนี่ย เป็นแผงขนมทั้งนั้นครับคิดดูฮะดูสิครับ นี่มีแต่ขนมครับผม อ่าเด็กชอบมากๆครับ อ่าชอบไหม อ่าไอติมก็ไอติมก็จะได้ไอติมก็มี ขนมเยอะแยะเลยฮะซื้อขนมก็ได้ป่ะ อย่างเงี้ย สินค้าถูกดีมาตรฐานนี่ถือว่า เยอะจริงๆฮะเยอะมากๆเลยฮะ ถ้าเปรียบเทียบขออนุญาตครับนอกกล่าวถึงเซเว่นครับนี่ฮะสินค้าก็ไม่ต่างกันเลยครับกับเซเว่นครับแต่พวกเราก็จะระบบจะเป็นแบบโชห่วยมากกว่าถ้าเป็น โชห่วยแบบเซเว่นก็จะมีการอ่า ขออนุญาตครับมีหลายอย่างกว่าเรามีการรับ เติมงงเติมเงินมีการชำระเงินอย่างนั้นงี้ฮะแต่พวกเรานี่เป็นการเคาน์เตอร์ขายแบบธรรมดาครับนะ แต่เรื่องเปรียบเทียบเรื่องราคาเนี่ย แล้วก็เรื่องของสินค้าเนี่ยไม่มีนะไม่มีว่าไม่ไม่มีว่าน้อยฮะเท่ากันเลยหรือว่าเยอะกว่าด้วยซ้ำครับผมกับร้านของพวกเรา ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ อ่าของเรานี่เสนอไปที่ สามสาขาครับ เพิ่งจบสาขาเดียวสาขาแรกก็รู้สึกว่าหน้าตาก็เริ่มเปลี่ยนละห้อยไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าสาขาต่อไปเราจะ อ่าสู้ต่อหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าทำมาทำแล้วยอดดีอ่ากำไรผลตอบแทนดีอ่าก็อยากจะเปิดอีกสักสองสามสาขาครับเพื่อให้อ่า ลูกๆหลานๆครับได้มีงานทำครับได้ไปเรียนรู้เรื่องการค้าขายเรื่องของการทำขายแบบมีระบบขายแบบ มีคุณภาพครับเนาะ เนี่ยขายแบบที่ว่ายิงบาร์โค้ดจะเรียงสินค้ายังไงเนาะจะได้เรียนรู้ตรงนี้ไปด้วยแล้วก็การทำโปรโมชั่นโปรโมชั่นฮะ นี่ฮะ แต่ผมว่ามองตรงๆเลยถ้าเป็นโชห่วยบ้านเราเราไม่ทำหรอกครับโปรชงโปรโมชั่นครับนั่งแล้วปวดหัว อันนี้ทางถูกดีทำมาให้เราคิดให้เราพร้อมครับมีคนคิดให้ ถ้าเปรียบเสมือนนักมวยก็มีค่ายมวยค่ายใหญ่ฮะ ค่ายสีแดงครับพวกเราครับค่ายถูกดีมีมาตรฐานครับ ตะวันแดงครับ ทีทีตะวันแดงเนาะหรือพูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้ว่าค่ายของพวกเราครับผมนี่ฮะ ค่ายใหญ่ซะด้วยครับค่ายกำลังดังเลยค่ายนี้ มาแรงสุดๆครับผม นี่ฮะ ถ้าเปรียบเสมือนนักมวยพวกเราก็เป็นนักมวยค่ายใหญ่ครับขึ้นชกได้ตลอดเวลา นี่ฮะ สามารถเป็นคู่เอกได้ตลอดครับนะฮะจักพูด <laughs> พูดไปหัวเราะไปครับไม่มีสคริปต์ครับ พูดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนครับผม นะฮะ ถึงเวลาปิดร้านนะครับ กับร้านถูกดีมีมาตรฐานธีราทรการค้าครับ วันนี้พวกเราปิดร้านวันที่ เจ็ดกพครับเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับวันที่ แปดกพหกโมงเช้าครับ กับถูกดีมีมาตรฐานธีราทรการค้าครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ